อยู่ตรงจอด้านล่างตรงนี้ ซึ่งเวลาของผมตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างกดดันมาก เป็นการทำการแสดงที่ คือบรรยากาศงาน SME เนี่ยเป็นงานมีความรู้ถูกไหมแล้วเราเนี่ยก็คือเราก็มาฟังวันนี้เราก็มานั่งฟังอยู่ด้านหลังนะธุรกิจแบบนู้นทำแบบนี้วิธีการได้หรือยังคะข้างล่างได้หรือยังคะ ข้างล่างก็ไม่ตอบได้หรือยังคะ เพราะวิทยากรด้านบนเนี่ยเขาต้องดูเวลาด้วยใช่ไหมเราก็รู้แล้วแหละเราก็ค่อนข้างเกรงพอมาเจอเวลานับจริงๆก็ เกรงมากกว่าเดิม แล้วเมื่อกี้เพลงเร่งอีก ตอนนี้ประมาทสุดๆไปเลยโลกสุดๆไปเลยยังไหวกันอยู่นะทุกคน เรารีแลกซ์สบายๆสะบัดมือกันหน่อยดีกว่า รู้ว่าควรจะพอแต่ก็ทำไม่ไป แต่ก็ทำไม่ได้ อ้าวให้ทำอย่างไรอ้าวเร็วๆรีบๆโอ้เร็วรู้ว่าควรจะพอแต่ก็ทำอ้าวเร็วๆเดี๋ยวเวลาเกินอู้อ่ะ ไม่ต้องรีบเกินได้ผมไม่คิดค่าตัวเพิ่มไม่เป็นไร ผมหาเรื่องเจอคนดูอยู่แล้วผมรับงาน เนี่ยผมไม่ค่อยพูดอย่างนี้แหละพอพูดอย่างนี้ฝั่งนู้นเขาก็จะเอาใหญ่ คนกลางนี่ลำบากจริงเลยนะครับ เป็นไงชอบกันไหมฮะ งั้นเราร้องต่อเลยไหมสักหนึ่งเพลงไหม ลองดูก่อนว่าเพลงนี้เร็วไม่เร็วถ้าเร็วไปว่า